วันที่สิบเก้านี่มันมีงานอะไรอะ
มาเดี๋ยวเบสเล่าให้ฟัง ก็แบบว่าเขาเปิดรับสมัครนักเรียนใหม่การศึกษาดีและโรงเรียนก็กว้างใหญ่เพราะครู take care คอยดูแลและใส่ใจ
มันมีอะไรเด่นๆอีกไหมให้มาร์คลองพูดดู
ภาษาแบบไบลิงกัวไม่ใช่ว่าหาได้แบบทั่วๆ ถ้าถามถึงเรื่องเขียนโค้ดบอกเลยว่าพวกผมไม่มีมั่ว
แล้วมันมีอะไรอีกอะ
เออ
นั่นดิ
อืม
แล้วมันมีอะไรอีกไหม
พูดถึงเรื่องอาหารก็ดีนะ อย่างข้าวป้าแก้วน้ำปั่นลุงเชษฐ์อันนี้เฟนว่าให้ผ่านนะ
น้องๆอนุบาลก็เรียนกันแบบ happy กิจกรรมมากมายพร้อมที่จะจัดทุกที่
แล้วอย่างพวกเรื่องดนตรีอะ
เออใช่
อันนั้นก็ดี
แล้วอะไรอีกอะ
อืมคิดแป๊บ
เร็วๆจะไปเตะบอลแล้วเนี่ย
อืม
อย่างแผนการเรียนนี่มีหลากหลายน้องๆก็เลือกได้ตามสไตล์
ได้เรียนอะไร
ได้เรียนภาษาคู่ความถนัดมันโคตรจะดีศรีสารสาสน์สิบเก้ากันยาถ้าน้องอยากรู้ก็ลองมาดี
อย่าลืมนะคะ วันที่ สิบเก้า กันยานี้ มีงานศรีสารสาสน์ เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่แบบวอล์กอิน
แถมโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับน้องๆเตรียมอนุบาลถึงอนุบาลสาม ถ้าใครที่มีพี่อยู่แล้วรับส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนนักเรียนใหม่รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ